โอ้โห เห็นแล้วกินข้าวไม่ลงเลย ก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นเลบานอนทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็แบบว่าวันเนี้ยพี่ได้ทำการโทรหาทุกๆคนนะครับผมมาปาร์ตี้ที่บ้านพี่เว้ยน้องๆดู โอ้โห รวมพลคนดังทั้งนั้น แม่ครูอดัมมิสเตอร์เค แล้วก็ อันนี้งานปาร์ตี้นะครับ ไม่ใช่งานเล่นโยคะ แม่งผิดงานหรือเปล่า คุณตำรวจโคโน่คุณตำรวจอโลก็มาครับผมทุกคน คือวันนี้พี่เลี้ยงนะครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็คือพี่เป็นคนออก ส่วนไอ้ช้างนะเหรอดูมัน ไปเต้นกับสาวๆ โอ้โห เต้นจำบ้าหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทุกคน ไอ้ช้างมันเป็นตุ๊ดหรือเปล่าวะ ถ้าน้องคิดว่าไอ้ช้างเป็นตุ๊ด คอมเมนต์บอกพี่ที ดูมันเต้นดิทุกคน โอ้โห โยกเย้าใส่สะโพกโยกเย้า แต่ประเด็นหลักนะครับผมที่พี่โทรแบบว่าเรียกคนมาไม่ใช่อะไรหรอก พี่โทรมาอวดรถอะครับ ดูดิ เป็นไง มัดแตงสีแดงสวยซะด้วยเฮ้ยคันที่เป็น GTR นะครับผม แมคลาเรนก็สีส้มก็ได้อยู่แล้ว แต่น้องสังเกตที่แลมโบกินี่ครับผม สีฟ้า น้องๆว่าพี่ต้องทำสีอะไรดีอะ เดี๋ยวพี่จะให้คนดูเป็นคนเลือกสีรถแลมโบกินี่ให้พี่นะครับผม น้องๆคอมเมนต์มาเลย ใครกดไลค์เยอะสุดเดี๋ยว EP ต่อไปอ่ะพี่จะไปเปลี่ยนให้ครับผม แต่คือ EP นี้ก็ใช้สีฟ้าไปก่อนละกัน
Okay.
เธอน่ะเซ็กซี่ เธอน่ะน่ารักแต่ติดที่พี่แต่ไม่กล้าทัก
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงพิเศษที่อดัมเตรียมมาให้ในงานปาร์ตี้วันนี้ นั่นก็คือการเป่าขลุ่ยให้ฟัง ทุกคนพร้อมแล้วก็จ่ายมาคนละ5 บาท
โอ้โห ไออดัม มาถึงก็มาหาเงินเลยเนาะ สงสัยแบบว่ามันไม่มีตังค์กินข้าวแล้วครับ อ่ะจัดไปวัยรุ่น
พี่ไม่มีเลบานอน มีแต่ดิคโต อยากได้คนมาครอบครองต้องทำยังไงว่าปาชาโด อยู่กับพี่นะมันลำบากนะ เพราะว่าพี่เป็นสายฟรี อยู่กับพี่ลำบากนะ
โอ้โห
เพราะว่าพี่เป็นสายฟรี
นั่นเพลงเหรอวะน่ะแม่ง แล้วไหนบอกมันจะเป่าคุย
ตัวพี่ไม่มีมาลองได้จับและอยู่กัน
เฮ้ยทุกคน เจอสาวครับผม เฮ้ย โอ้โห คนนี้คือใครอะครับ พี่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะ เฮ้ย ต้องเข้าไปบุกซะหน่อยละฮ่อท่าทางเย้ายวน เฮ้ย ยอดนักซิ่งอย่างเราก็บุกเลยละกัน สวัสดีครับ ผมชื่อเพิ่ม เป็นยอดนักซิ่งอะครับ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโมโค เป็นญาติไก่กอจิหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนพี่ทำตัวไม่ถูกครับพี่เจอสาวเฮ้ย พี่คิดออกละให้ช้างช่วยดีกว่าไอ้ช้างอ่ะคือแบบว่ามันอยู่แต่กับสาวๆไง เห็นมันอ้วนๆตัวสีชมพูแบบเนี้ยพี่จะบอกให้ว่ามันเจ้าชู้มากน้องๆก็ดูเอาละกัน คือแบบพี่จ้างพิตตี้มามันก็มาแย่งเต้นนะดูดิ น้องชายพี่มีเรื่องให้ช่วยอ่ะเอ็งเห็นสาวที่อยู่ตรงนั้นปะช่วยไปคุยพี่หน่อยดิคือพี่แอบมีใจให้เขาอ่ะ เมื่อไหร่พี่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักทีวะน้องช้างละเบื่อเบื่อมีอะไรก็มาถามน้องช้างตลอด แล้วพี่รู้ไหมปาร์ตี้ครั้งเนี้ยมันไม่มีพิซซ่าหน้าตูดยุง ก็เสียเวลาเลยกำลังเต้นกับสาวเพลินๆปะโถ มันจะไปยากอะไรว่าจีบสงจีบสาวเนี่ยน้องช้างละเบื่อเบื่อหลบไปพวกหน้าดอกทั้งหลาย สวัสดีคนสวยมีแฟนยังพี่ผมชอบ ชอบก็ให้พี่มาจีบสิคะ พี่ชายผมจีบไม่เป็นหรอกเพราะพี่ผมไม่เรียนนาฏศิลป์ อ๋อนั่นมันคนละจีบค่ะ คนดูถ้าอยากให้ผมช่วยพี่ชายผมจีบสาวอ่ะกดติดตามให้พี่ผมด้วยถ้าทุกคนกดแล้วผมจะช่วยพี่ผมจีบสาว นี่คนสวยพี่ผมรวยนะ ไม่ได้ชอบคนรวยค่ะขอโทษทีแต่หนูชอบคนมีตังค์ วันๆทำไมเจอแต่คนบ้าวะงงไปหมดแล้วโอ้ยไปบอกพี่ชายดีกว่าให้มาจีบเองละกัน ใช่ไหมพี่หุ่นยนต์
Nope.
โอ้มีแต่คนบ้า พี่ชายพี่ไปคุยต่อเขาได้เลยผมบอกไปแล้วว่าพี่ชอบเขา เอ้าเลงรีบไปบอกเขาเพื่ออะไรอ่ะ พี่จีบเองดีกว่าทุกคนไอ้ช้างมันคงช่วยพี่จีบไม่ได้หรอก บุกเองเลยละกัน นี่ดูพี่จะสอนวิธีจีบสาวนะครับน้องๆ
Wow.
น้องคนสวยไปนั่งแลมโบกับพี่อะเป้า นั่งฟรีไม่คิดตังค์ โอเคเลยค่ะพี่ เป็นไงทุกคนเราต้องเริ่มจากอะไรที่มันเล็กๆก่อนนะครับอย่าผีผามไปบอกชงบอกชอบเขาว่ามันไม่หล่อเข้าใจปะ
Okay.
ส่วนอาดัมก็หยุดร้องเพลงได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เอาเงินให้5 บาทแล้วก็จะไปไหนก็ไปแม่งนักร้องเสียงเพี้ยนหรือเปล่า โอเคผมทุกคนเดี๋ยวจ้างวันนี้พี่จะพาน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไปซิ่งรถแลมโบครับผม ส่วนใครที่อยากให้พี่ทำสีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ นั่นไงน้องเข้ามาละเป็นไง โอ้โหก็คนมันหล่อและรวยอะครับดูดิ เขาไปนั่งในรถแลมโบพี่แล้วว่า โอเคทุกคนผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมที่มาร่วมสนุกในงานปาร์ตี้วันนี้ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไม่ใช่เนี่ยครับผม ไปบอกลาช่างซุยด้วยได้ข่าวว่าช่วงนี้รวยเหรอได้จากพี่ไป100 ล้านอ่ะ มือนี่สนุกสุดๆไปเลยบักปรับบ่ได้กินอย่างเลยเบิ่งแต่บักสร้างเต้น ว่างๆก็ไปเยี่ยมคอยในเด้อคอยซีเฮดอูใหม่ เชโดช่างซุยจะทำอู่รถใหม่เหรอวันนี้ โอ้โห ก็อย่างว่าล่ะครับมีเงิน100 ล้านอ่ะมันก็ต้องอัปเกรดร้านเป็นธรรมดา
Okay.
โอเคครับผมช่างซุยเดี๋ยวว่างๆผมจะแวะไปเที่ยวละกันหวังว่าช่างซุยจะทำแบบว่าหาของตรงของแต่งมาให้รถผมเยอะๆนะ ไปทุกคนได้เวลาไปซิ่งแล้วไปแม่สาวน้อย พอไหมจ้าน้องสาวเดี๋ยวพี่จะพาไปซิ่ง เอ้าทุกคนแต่ว่าฝนตกว่ะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหจะไปแบบโรแมนติกหน่อยไม่ได้เลย
Nope.
สภาพอากาศไม่เป็นใจเลยครับโอ้คนเขาจะโรแมนติกกันซะหน่อย เดี๋ยวจ้าวันนี้เนี่ยผมพี่จะพาน้องสาวเขาเนี่ยไปซิ่งแบบว่าในสนามบินนะครับโอ้โห หมอกลงหรือว่าอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยเลยวะทุกคน ขับด้านในละกัน โอ้โหโคตรสวยอะไปเลยจ้า ถึงฝนตกพี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วอะครับ ก็แบบยอดนักซิ่งมันก็ขับได้ทุกรูปแบบอะ โอ้โห รถกูเปื้อนหมดเลย แม่ง <laughs> ออกมาไม่ถึง5 นาทีรถเปื้อนเลยอะโอ้โหต้องเอาไปล้างที่ร้านช่างซุยละแต่ก่อนอื่นขอซิ่งก่อนละกัน น้องๆดูดิ โอ้โหคือแบบสวยงามมากครับขับรถยามฝนตกอะไรเงี้ย เปิดประตู นี่เป็นไงสนามบินนี้พี่ก็ซื้อเอาไว้เองนะครับก็แบบเงินมันเหลือด้วยไง ไปเลยจ้า อู้สวยงามเหลือเกิน นี่เป็นไงน้องๆเอาตรงนะ พี่ว่าแค่พี่มีแลมโบอะสาวก็กรี๊ดแล้ว น้องๆว่าน้องโมโคมีใจพี่ยัง แหมนขี่เล่นเลยครับผมทุกคนโอ้โห หนามบินนี้ไม่มีเครื่องบินหรอกครับพี่ซื้อเอาไว้แล้ว นี่ดูดิ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาแลมโบคันนี้ไปแข่งดีวะ โอ้โหคือแบบว่าไวมากครับ เท่จัดเลยอ่ะ โอ้ยเลย <laughs> เกือบชนเสาไอ้เวียนมัวแต่ดูรถ อีกรอบนึงครับผม เชโด สวยงามมากครับผม ไปเลยยาอู ดิฟหน่อยดิฟหน่อยควงสว่านรอบนึง เชดขับต่อครับผมฮู้ ยอดนักซิ่งโนหนึ่ง ไปเลยจ้า หนูรักพี่จังเลย แต่ขับรถตอนฝนตกมันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือมันเปื้อนนะครับอ๋อไปหาช่างซุยด่วนเลยได้ข่าวว่ามีร้านใหม่เหรอ หวังว่าจะมีอะไรดีๆนะ ไปทางไหนวะแม่ง หลงทาง <laughs> ไปหาช่างซุยที่ไหนวะทุกคนขอโทษครับขับผิดฝั่งขอโทษครับพี่ โอ้โห ไวจัดเลยแลมโบกินี่ของพี่ น้องๆว่าพี่จีบน้องโมโคดีไหมครับ คือแบบว่าน้องเขาก็สวยนะแล้วก็ดูนิสัยดีด้วยน่าจะเหมาะสมกับแบบว่าคนหล่อๆอย่างพี่อ่ะ แต่จังวันนี้นะครับน้องๆก็ดูรถพี่เปื้อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารีบไปหาช่างซุยดีกว่าครับผม ได้ข่าวว่าย้ายอู่มาอยู่แถวนี้นะเห็นเขาบอก
Okay.
เฮ้ย เปิดอู่อะไรวะลึกลับจังนี่อยู่ในซอยนี้ครับผมช่างซุยโทรมาบอก เฮ้ยเลยนี่ไง เฮ้ย ดูนะครับช่างซุยทำอู่ใหม่เชโด ดูดิ โอ้โห สมกับที่แบบว่า100 ล้านบาทที่พี่เสียไปอะครับ ช่างซุยเรามีอู่ที่แบบว่าโคตรโก้โคตรเท่ โอ้โหเครื่องมือนี่พร้อมครับผม เอาง่ายๆพี่ว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะแต่งรถได้เยอะเลยครับผม โอ้โหมีการอัปเกรดว่ะทุกคนอันนี้เป็นรถจี๊ปนะครับซึ่งที่บ้านพี่ก็ยังไม่มีสักคันเลยอะทำไมพี่ไม่สั่งช่างซุยวะโอ้โห อันนี้เป็นมอไซค์คอบบ้าครับผมเฮ้ย คันนี้ก็ลืมสั่ง งงนะงงนะพี่คิดว่ามอไซค์คันนี้มันก็เท่ดีนะครับผม น้องๆดูคันนี้ครับผมรถ Free Fire โอ้โหเปิดเครื่องยนต์โชว์ด้วยอ่ะเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเครื่องยนต์รถ Free Fire ครับผมทุกคน พี่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจ่ายมาคนละ1 ไร่ครับผมเป็นบุญตาอะไรเงี้ย ช่างซุยครับผมมีเรื่องรบกวนนิดหน่อยครับผมก็คือรถแลมโบผมมันเปื้อนอะ รบกวนช่างซุยเนี่ยช่วยทำความสะอาดให้หน่อยได้ปะ โหเอาไปเหยียบขี้ม้ามาบอบักปรับคอยบอล่างเด้อ เฮ้ยไม่ใช่ขี้หมาครับช่างซุยมันแค่เปื้อนโคลนเองผมว่าเอาผ้าเช็ดๆก็น่าจะออกกันนะ
Okay.
แล้วผมก็มีเรื่องจะรบกวนนะครับผมขอยืมรถมอเตอร์ไซคันนี้ด้วยเพราะว่าผมต้องไปส่งน้องโมโคที่บ้านน่ะคือตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะทุกคนพี่ไม่อยากให้น้องโมโคเนี่ยกลับบ้านดึกครับผมเดี๋ยวพ่อแม่น้องเขาเป็นห่วง อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูอยากอยู่กับพี่นานๆ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวจังหวะนี้นะครับพี่จะทำการเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งน้องโมโคที่บ้านนะครับผมระหว่างรอช่างซุยเราทำความสะอาดเนี่ยก็กลับมาก็น่าจะเสร็จพอดีอ่ะ ช่างซุยทำให้เนียบๆเลยนะรถผมมันแพงจับเบาๆด้วย ป้าน้องโมโคเดี๋ยวพี่ไปส่งน้องที่บ้านนะ เชโด ในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอ แต่พี่รู้สึกว่าในเกม GTA เนี่ยมันทำล้อออกมาเหมือนลูกอมอ่ะทุกคน <laughs> น่าจะเปรี้ยวนะเนี่ยล้ออันเนี้ยนี่ครับผมเบิร์นยางเชโด ควันขโมงเลยครับผม โอ้โห แรงเอาเรื่องอะเนี่ย น้องโมโค ระวังไอนะควันเยอะจ้าดไปผมยกล้อ <laughs> ยกไปขึ้น
Nope.
เฮ้ยมันยกล้อไม่ได้วะทุกคน ขอลองยกล้อหน่อยนะ โอ้ยกไม่ได้หรอ เสียใจว่ะอาจจะยกได้นะผมถ้าแบบมีความเร็วที่มากพอนะ
Okay.
เมื่อกี้พี่ถามน้องโมโคนะผมเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่แถวแถวทะเลทรายเว้ยเฮ้ย มันไกลไปหรือเปล่า โอ้โหน้องก็มาไกลเกินนะบางทีอ่ะตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะครับเฮ้ย เจอเด็กแว้นหมดทุกคน <laughs> เจอเวฟ125หมดทุกคนแข่งไปน้อง แข่งเปล่าเฮ้ยแข่งเปล่าลุง <laughs> ยกล้อไปเลยแล้วกันแง่นโอ้ย จามเก็บการให้แน่นได้เวลาต้องโลดต้องแล่นนี่เป็นไงสาวก่อเอวไม่ต้องอิจฉานะครับน้องๆโอ้โหคือแบบมอไซค์คอบบ้าก็ขับดีเหมือนกันนะเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันนิ่งอะทุกคน แต่เสียงเดียวนะครับมันอาจจะยกล้อไม่ขึ้นนะรถน่าจะหนักมาก แต่สมดุลมันดีนะพี่ว่า ไปเลยยาฮู แหมนั่นแหน น้องโมโคยต้องถึงบ้านโดยเร็วเพราะว่าพี่มันเป็นนักซิ่งเบอร์หนึ่งเบอร์ตึงของประเทศ มาเลยจ้า ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะออกมาในเมืองนะครับผมก็คือมันจะเป็นแบบเริ่มเป็นป่าเป็นภูเขาละ แต่มันก็ยังไม่ใช่ทะเลทรายอะครับ น้องโมโคก็อยู่ไกลไปนะบางทีอะ ว่างๆก็มาอยู่บ้านพี่ไหมล่ะ เฮ้ย เหมือนใกล้จะถึงอะทุกคนน้องโมโคบอกว่าร้านเขาทำขายของชำครับผม ก็คือถ้าเราเห็นแบบว่าร้านขายของชำเราก็จะแวะเลยนะครับ
Okay.
เอ้ยด้านหน้าหรือเปล่า น่าจะร้านนี้นะผมทุกคนโอเค อ๋อบ้านน้องโมโคอยู่กลางทะเลทรายจริงๆครับผมดูดิ โอ้โห ก็แบบว่าวิวดีอยู่นะมองไปเห็นภูเขาอะไรเงี้ย โอเคจ้ะน้องโมโคพี่มาส่งแล้วนะ หนูขอบคุณพี่มากเลยค่ะวันนี้พี่พาเที่ยวสนุกมาก โอ้ยเล็กน้อยมากเดี๋ยววันหลังพี่พาไปเที่ยวอีกน้องสนใจไหมล่ะ สนใจสนใจค่ะ อ่ะไหนๆเราก็มาร้านขายของชำละพี่รู้สึกคอแห้งพอดีไปหาอะไรกินหน่อยทุกคน อะไรครับเนี่ยใครวะ อ๋อนี่เป็นพ่อหนูเอง อันนี้เป็นพ่อน้องเหรอแหม่ใส่หน้ากากนึกว่าอุลตร้าแมนตอนแรก แต่ก็ต้องเข้าใจครับยุคนี้มันยุคโควิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการป้องกันการสวมหน้ากากเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
Okay.
รับอะไรดีครับ โอ้โหสำเนาถูกต้อง โอเคครับผมคุณพ่อ alligator เรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวจ้างวันนี้ก็เราจะซื้อน้ำกินสักขวดแล้วก็กลับไปเอารถแลมโบกันทุกคนนะ พี่คิดว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะครับ หรือบอกลาน้องโมโค พี่ไปแล้วนะน้องสาวแล้วเจอกันใหม่วันหน้า อ่ะเฮ้ย เป็นคนหล่อก็อย่างว่าครับทำอะไรสาวมันก็กรี๊ดก็หลงไปหมด โอเคครับผมทุกคนถ้าน้องใหญ่พี่จีบน้องโมโคเนี่ยก็คอมเมนต์ต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ยพี่จะพาน้องโมโคมาเที่ยวด้วยอีก
Okay.
ไป กลับไปเอาแลมโบก่อนละกัน พระเอกมาจนได้ มาแล้วผมกลับมาเอารถแลมโบกินัวของพี่ นี่อูยังซุยเข้าทางนี้เลย เริ่มจำได้แล้วทุกคน แวบเปิดประตู โอเคครับผมเอ้าเสร็จพอดีเลยเห็นไหมช่างซุยเช็ดละเช็ดไวไปนะช่างซุย เช็ดไวเกิน ขอบคุณช่างซุยมากนะผมที่เช็ดรถให้ผมดูดิ โอ้โหเงาวับสะอาดเยี่ยมอ่องนะครับช่างซุยนี่ฝีมือเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะ จากช่างช่อมจักรยานกลายเป็นแบบว่าผู้นำเข้ารถมาขายให้พี่นะครับจนเขาประสบความสำเร็จมีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน แต่ว่าแต่งร้านหมดไปก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ โอเคผมพี่ว่าเรากลับหอนาฬิกาดีกว่าไอ้ช้างน่าจะคิดถึงพี่แย่ละ โอเคครับผมช่างซุยผมไปละเดี๋ยวค่าเช็ดรถก็เดี๋ยวมาจ่ายนะตอนนี้ไม่มีตังค์โทษทีไปละจุ๊บๆเฮ้อเป็นไงวิธีแบบว่าเช็ดรถฟรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กว่าจะถึงทุกคนมืดพอดีครับผมกลับบ้านเราหอนาฬิกาสุดที่รัก ป่านนี้ช้างน่าจะแบบว่าเก็บโต๊ะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ มาแล้วจ้า โอ้โห เอาสาวๆเอาอะไรมาอีกไอ้ช้าง
Nope.
<laughs> พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไอ้ช้างมันเจ้าชู้อะทุกคน มันไปตามใครมาวะเนี่ยดูดิ โอ้โห ครูอาดัมก็ยังไม่กลับครับผมโอ้โหเฮ้ย เมานมหรือเปล่า โอ้โหทุกคน <laughs> อดัมไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ขอบใจมากนักเรียนช้างที่เลี้ยงนมอาจารย์อดัมวันนี้เอ้าอดัมจะล่วงแล้วแม่ง โอ้ว่าไงครับพี่มาตอนไหนเนี่ย
โอ้โหอาจารย์ดำไปหมดละ ส่วนไอ้ช้างก็เองทำมันลงไปเนี่ยมันดึกแล้วไล่คนอื่นกลับบ้านได้แล้วไอ้ช้าง เองนี่แม่งสร้างแต่ปัญหานะวันๆเนี่ยพี่ละเซ็งมาน้องๆ แล้วคือเหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ย พี่ลืมคิดไปเลยทุกคนที่หอนาฬิกาเราไม่มีโรงจอดรถครับผม เดี๋ยวพี่ต่อไปเนี่ยไม่แน่ว่าพี่อาจจะไปแบบว่าเก็บตังค์ซื้อบ้านใหม่นะทุกคน น่าสนใจไหมครับ โอ้ช้างไม่ไหวแล้วช้างหมื่นสงสัยจะเมานมตาหมี ขอเขาดีจริงๆคุณครูอาดัม พรุ่งนี้มาสอนผมที่บ้านด้วยนะครูอาดัมผมไม่อยากเรียนออนไลน์ น้องๆดูไอ้ช้างกับครูอาดัมไปหมดละสมอง โอเคทางน้องชอบวันนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะแค่ใหม่จากเพ่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ